โอ้
พี่วิ่งพี่วิ่ง วิ่งพี่
แต่เดี๋ยวกูก็จะตายแล้วมึงวิ่ง
<laughs> ครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะครับผม
อยู่ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกชาวนานะครับ อยู่กับผมนพดลคนเดิมครับ เห็นแบบ รถไถเดินตามลากมาแล้วนะครับ มาดูแบบเอวอ่อนมั่งนะครับ นี่ แบบพวงมาลัยนะครับ
รถ ไม่ใช่รถลากอ่ะ มีเถียงอีกนะ
<laughs>
มีเถียงอีกนะ
เรียกรถขุบเหรอ รถขุบ
รถเข็นนี่แหละรถเข็นฟาง
เขียนฟาง
เอา ตามที่ว่าผมเรียกนะครับ
อัดได้มากสุดกี่ก้อนนะพี่
250ได้ครับ
200
250แล้วพี่ขนคนเดียวงี้ตลอดเลยเหรอ
คนเดียวครับ
โอ้โห
โอ้โห
แล้วเมียไปไหนอะพี่
เมียก็ทำงานอื่นครับ
โอ้
เขาไม่ใช่เองนพดล
สุดยอดผมไม่มีเมีย
ดีแล้ว
<laughs>
ประมาณ เคยอัดสูงสุดได้250ก้อนนะ
โอ้โหสุดจริงๆ
ยันมา120เองอ่ะ โอ้
อันนี้รอบแรกหรือ รอบสองแล้วพี่
รับต้องครับ
รอบสองแล้ว โอ้โห สุดยอดจริงพี่ พี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
พี่วีครับ
ชื่อวีพี่วีนะครับ พี่วี
ที่ประจำอยู่เนี่ย
โอ้โห โน้ไม่ใช่น้อยนะครับขน โอ้เป็นกระบะต่อยาวเลยนะครับ กระบะพื้นเป็นตะ เหมือนตะแกรงนะเป็น เหล็กเส้นครับ เชื่อมแบบมีช่อง ไม่มีเฟืองท้ายนะครับ ไม่มีแหนบ มีแค่ล้อโดดๆล้อแฝดคู่ ไปแล้วครับนี่ โอ้โห โอ้ความขันแล้วความขันแล้ว โอ้ โอ้โหปล่อยนิ่มเลย ส่วนมากคนอื่นเป็นรถไถมาแล้วนะครับ นู่นก็รถไถครับ อันนี้ก็รถไถ
นี่ดินมันร่วม
มีของพี่เขาจะเป็น ตัวลากเอวอ่อนนะครับ ใช้เครื่องคูโบต้า ไม่ใช่คูโบต้าวะพี่นัน แต่เมื่อกี้ก็ลืมดูนะครับ น่าจะคูโบต้านะครับ ยอดจริงๆ <laughs> ผีก็จะขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราวิ่งไปดักดูทางขึ้นดีกว่า อย่า พี่วิ่งพี่วิ่ง วิ่งพี่
ถ้าเดินกูก็จะตายแล้วมันกูวิ่ง
<laughs> เฮ้ย เป็นไรพี่ เออ ให้พี่เอช่วยดัน <laughs>
ติดไปแล้วนะครับทุกคน
โอ้โห ตกตรงดินอ่อนพอดีเลย
ดินมันซุดครับ
<laughs> ทำไงพี่ <laughs>
รถเดิน ดินมันซุดไปแล้วนะครับผม
โอ้โห ดินไม่ได้เลย
ดูตอนที่เขาขึ้นก็แล้วกัน ดูครับ
ยิงดินยิงจมนะครับ ไม่ได้เลย ลองดินดูนะ โอ้ ไม่ได้เลย แต่รอรถดึงดีกว่านะ
ไปยกฝาเขาทำไมหอบวะ
<laughs>
Make it burn, I'ma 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 make it burn.